อ้าวเขมรพี่ขับตบมือให้คู่นี้เลยครับ ครับรักษาสุขภาพไปดีนะช่วงนี้จะหอบไปฟังเงินประทองหรือเปล่าไม่รู้ ดีมาให้ดูอีกนะครับ เอามาดูคู่นี้ครับ ควายแดง ตะวันฉายราชานนท์นะครับ จากกทมหารจักรพงศ์นะครับ เหลี่ยมเพชรเพชรบูรพลนะครับวันนี้เรามีนักมวยเอกจากช่องเจ็ดมาถอดมงคลหลายต่อหลายคู่ครับวันนี้จากราชานนท์ คู่นี้นะครับ ฝ่ายน้ำเงินมาจากค่ายจักรพงศ์ปราจีนบุรี นะครับของอาจารย์บันเทิงนะครับ ฝ่ายแดงของค่ายใหญ่วิชัยราชานนท์นะครับ ทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ คู่นี้นะครับเป็นมวยค่ายนะครับ นะครับพี่เลี้ยงนี่ฟ้าสถานราชานนท์นะครับ ต่อยช่องเจ็ดประจำวันนี้คนโปรดตะวันฉายราชานนท์ ต้องดูเดือดนะครับถ้าไม่ดูเดือดไม่ได้นะครับดูเดือดนี่ให้เลยท่านโปรโมเตอร์ท่านพิจารณาเองเลยนะครับท่านเรียกให้เลยทั้งคู่ แต่ไม่ดูเดือดอดนะครับ คู่นี้นะครับ เป็นมวย ฝีมือดีทั้งคู่นะครับนี่ครับเป็นมวยหลักเหลี่ยม อาจจะไม่ใช่ไฟเตอร์นะครับ เป็นมวยที่ใช้ศิลปะนะครับเขาเรียกว่าใช้สมองทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ใช่ไฟเตอร์แต่เป็นบ็อกเซอร์ อ่าเป็นมวยฝีมือดีทั้งคู่นะครับ โอ้โหครับระหว่างซ้ายกับขวา หมดยกที่หนึ่ง นี่นะครับ ห้าสิบโล จริงๆแล้วห้าสิบห้าใหญ่กว่าก็ไม่สนุกนะครับดูก่อนนะครับและก็มวยเด็กตกค้างนะครับสรวิทย์อุด
ขึ้นชั้นเลยขึ้นชั้นเลย
โอ้โห แม่ครับดอกนี้คนละเม็ดนี่เจ็บๆนะครับไม่ใช่เม็ดโอ้โห นี่ครับ อาจจะโอ้โหคู่นี้คู่นี้นะครับคู่นี้อาจจะไม่ครบยกครับอาจจะไม่ครบยกอาจจะไม่ครบยกแน่นอนครับทั้งคู่อามิโต้มันใจกันแล้วครับนี่ครับนี่ครับอย่างนี้ครับนี่เมย์มันต้องอย่างนี้ครับถึงจะมันนี่ครับนี่ตีไปนี่ครับโอ้โห นี่ครับมีศอกกระจายกันแล้วครับขณะนี้ดูครับเอาตีเข่าซ้ายเข้าไปเอาแล้วครับฝ่ายน้ำเงินตั้งหลักได้เลยครับฝ่ายแดงว่าไงครับ แม่แจ้งแม่ตบมือเลยครับโอ้โหเอาแล้วนี่แหละครับมวยถ้ากล้าแลกให้มาสนุกนะครับสนุกทุกอย่างที่อยู่ที่หัว โอ้ยคนละเม็ดเจ็บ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  เอาครับ โอ้ย เอาเอาครับคู่นี้นะครับไม่ใครก็ใครต้องน็อกกันไปข้างนะครับผมว่าไม่ครบยกแน่ครับไม่ครบยกแน่ คู่นี้ไม่แดงก็น้ำเงินต้องน็อกกันไปข้างหนึ่ง ต้องต้องน็อกกันไปข้างหนึ่งแน่นอนครับ อ่าครับไม่น็อกกันได้ยังไงคู่นี้ต้องน็อกกันแน่ ครับ โอ้ยครับทั้งคู่เป็นมวยหนักด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นมวยหนักทั้งคู่นะครับ โอ้ย แต่ละเม็ดแต่ละดอก แต่ละเม็ด แต่แต่ละเม็ดแต่ละดอก ละเม็ดแต่ละดอก ดอกก็ช่วย ตีเข้ามาตีเอา ต้องตีเข้าทีโอ้โห นี่มวยต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้มันถึงจะมันมันถึงจะมันไม่แพ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ฉันพอใจเสร็จ ฉันพอใจเสร็จนี่เอาละครับนี่อยู่ที่หัวใจทั้งคู่เป็นมวยหนักหนักด้วยกัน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 เอา ผิดพลาดผิดพลาด ตบมือเลยครับตบมือเลยครับคู่นี้นะครับสองยกนี่ถูกใจจริงๆครับสองยกนี่ถูกใจ รักษามาตรฐานอย่างนี้ไว้ มีหน้าเสียใครแพ้ก็คือแพ้ โอ้โหครับน้ำน้ำเงินนี่เตะขวามีลูกบังเตะขวา มาผัดกันคนละทีคนละทีสองทีคนละทีสองที คู่นี้นะครับ คู่นี้โอ้ย ตี ตีตี โอ้ย โอ้ย ว่าคู่นี้ก้านคอครับเข้ามุมครับเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมครับเข้ามุมครับเข้ามุมครับ เข้ามุมครับโอ้โหโอ้โห ฝ่ายน้ำเงินครับเป็นฝ่ายชนะตบมือนะครับมา ก้านคอครับก้านคอพลิกล็อกละเนระนาดไปแล้วนะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินท่านต่อเหงื่อแตกไปแล้วนะครับ ลูกนี้ข้างมุมก้านคอครับก้านคอ น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับโอ้โห สนุกเร้าใจครับคู่นี้นี้ มา